ท่านพระครูสิริศิรวัฒน์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ รับมอบครับ พร้อมพระไตรจำนวนหกไตร ซึ่งปัจจัยในส่วนนี้นะครับ ก็จะได้เป็นปัจจัยในการใช้จ่ายในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นลำดับสืบไปครับ ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านพระครูปิยกิจสุนทร เจ้าคณะตำบลสร้างถ่อน้อย เจ้าอาวาสวัดสร้างถ่อนอกครับ พระมหาอนุชา อภิชาโต และกัลยาณมิตรธุดงคสถานอำนาจเจริญ จะได้มอบ แต่ได้ถวายปัจจัยในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเช่นเดียวกัน เป็นปัจจัยจำนวน 15,000 บาทครับ ธุดงคสถานอำนาจเจริญ นำโดยท่านพระมหาอนุชา อภิชาโต พร้อมด้วยกัลยาณมิตรนะครับ กราบนิมนต์ท่านพระครูสิริศิรวัฒน์เป็นตัวแทนรับมอบครับ ครับ แล้วก็มีทางคณะคุณพ่อคำผ่อน แม่บังออน ทวีกัน คุณกมลทิพย์ เบียร์ ทวีกัน และครอบครัว คุณจิระนนท์ มานพ จิตนภาวงศ์ และครอบครัว คุณวิชัย ทวีกัน และครอบครัว คุณวิลาวัลย์ ธรรมเมือง ธรรมเนือมดี ทวีกัน และครอบครัวนะครับ คุณมนทิรา ทวีกัน คุณเล็ก และครอบครัว ร่วมถวายปัจจัยบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อีกเป็นปัจจัยจำนวน 30,000 บาทครับ ท่านพระมหาวงเดือนเป็นตัวแทนครับ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระครูสิริศิลวัฒน์ครับ คุณพ่อคำผ่อน แม่บังออน ทวีกัน คุณกมลทิพย์ เบียร์ ทวีกัน และครอบครัว คุณจิรนันท์ มานพ จิตนภาวงศ์ และครอบครัว คุณวิชัย ทวีกัน และครอบครัว คุณวิลาวัลย์ ทวีกัน และครอบครัว คุณมนทิรา ทวีกัน เล็ก และครอบครัวครับ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เนาะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานะ ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส Upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ
nidassito,
petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ท่านผู้ร่วมพิธีจะได้ไหว้พระพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.